ครับสวัสดีครับเรามาพบกันอีกแล้วนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ วันนี้นะครับก็เป็นการรีรันแต้มนะครับ ของนะครับการแข่งขันนะครับ ในศึกบูรพาพยัคฆ์นะครับ ระหว่างเทพเอนะครับเป็นหมากสีดำนะครับกับ นักหมากรุกท่านหนึ่งนะครับไม่ขอเอ่ยนามนะครับ รุกฝีมือดีนะครับ ครับก็ เทพเอนะครับจังหวะนี้ก็ขึ้นโคนขึ้นไปนะครับ สีขาวนะครับคู่ต่อสู้ของเทพเอครับก็ขึ้นเป็นม้าม้าซ้ายนะครับม้าซ้ายตัวแรกขึ้นมาแล้วครับ เสริมโคนขึ้นมาอีกนะครับ เทพเอขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็เป็นอยู่ในช่วงการเปิดหมากนะครับ สีดำนะครับเทพเอเปิดเบี้ยคู่ขึ้นไปของม้าโยงขวานะครับ สีขาวกินตัดนะครับ เทพเอก็เอาเบี้ยในกินขึ้นไปนะครับ จังหวะนี้สีขาวดันเบี้ยนะครับ การเล่นการเล่นคล้ายๆของไก่เก้าฟ้าเลยนะครับ เทพเอนะครับสีดำก็กินตัดเข้าไปนะครับ สีขาวก็ดันเบี้ยกินขึ้นมานะครับ จังหวะนี้เทพเอนะครับก็ขึ้นขุนนะครับ ขึ้นขุนสีขาวนะครับ คู่ต่อสู้ เสริมโคนขึ้นมานะครับเทพเอก็หมุนเม็ดขึ้นมาครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงการแปรขบวนนะครับเปิดหมากนะครับอ่าเอาเม็ดขึ้นมายืนในตำแหน่ง ของเม็ดนะครับ จังหวะนี้นะครับสีขาวนะครับ เดินเรือนะครับ มาสู่กลางนะครับแถวคลองกลางนะครับเพื่อจะโจมตีนะครับ ม้าหรือว่า อะไรเอ่ยนะครับก็ยังไม่แน่ใจจังหวะนี้ครับเทพเอก็เปิดเบี้ยนะครับที่ตำแหน่งชอช้างขึ้นไปนะครับ สีขาวแทงริมนะครับ จะตัดกินเข้าในนะครับเทพเอไม่สนนะครับเดินโคนขึ้นไปนะครับ จังหวะต่อไปสีขาวก็เปิดเบี้ยคู่นะครับอ่าถ้าขึ้นมาตัวเดียวมันยังไม่แข็งแรงนะครับต้องขึ้นเป็นเบี้ยคู่นะครับ จังหวะนี้เทพเอกินฉีกออกนอกนะครับอือหือนะครับ ก็ฉีกตำรานะครับฉีกตำราก็สีขาวก็ยอมเสียไปนะครับแต่ใช้ม้ายกขึ้นมานะครับเพื่อโจมตีนะครับจังหวะนี้นะครับสีดำเทพเอนะครับเทพเอโอ้โหเม็ดปักขึ้นไปแลกกับเบี้ยนะครับปักใส่ม้านะครับในตำแหน่งนี้นะครับ ขายนะครับขายเม็ดนะครับสีขาวซื้อนะครับเอาเบี้ยกินขึ้นไปนะครับเทพเอก็เอาเบี้ยกินขึ้นมาไล่ม้านะครับจังหวะต่อไปนะครับ สีขาวครับเลือกที่จะเอาม้ากินตัดเบี้ยเลยนะครับกินสองหนึ่งนะครับ จังหวะนี้ก็ต้องมีการแลกกันเกิดขึ้นครับเทพเอใช้ม้ากินขึ้นไปนะครับ คู่ต่อสู้ของเทพเอก็ใช้ม้ากินคืนขึ้นมานะครับโอ้โหมายืนอยู่กลางใจกลางเมืองนะครับของสีดำนะครับจังหวะนี้นะครับ สีดำ หงายเบี้ยครับเทพเอหงายเบี้ยแล้วนะครับ คู่ต่อสู้ของเทพเอนะครับสีขาวก็ถอยม้านะครับถอยม้ามาตั้งทรงนะครับ เทพเอยังไม่หยุดแค่นี้ครับดันเบี้ยไปแลกอีกนะครับนะครับ สีขาวเอาเรือมาจับกินเบี้ยหงายนะครับนะครับ เทพเอก็ใช้เบี้ยตัวนอกครับกินกลับเข้าไปผูกผูกเบี้ยหงายไว้นะครับ ครับ สีขาวก็กินตอบนะครับ เทพเอไม่เอาไม่ไม่เอาเบี้ยหงายกินนะครับเลือกที่จะเดินโคนขึ้นไปนะครับคู่นี้ก็มีการ ตอบโต้กันอย่างเมามันนะครับ สีขาวขึ้นขุนเรียบร้อยนะครับเข้าป้อมแล้วครับอยู่ในใจกลางของสมุนทั้งหลายนะครับจังหวะนี้เทพเอกระดันเบี้ยขึ้นไปเพื่อจะกินนะครับจะกินเบี้ยฟรีคืนให้ได้นะครับสีขาวไม่ยอมนะครับสีขาว ก็เสริมโคนขึ้นมาผูกไว้นะครับ เทพเอนะครับจังหวะนี้นะครับดันโคนขึ้นไปแลกกับโคนเพื่อจะไล่ม้านะครับโอ้โหแลกหมัดกันอย่างเมามันนะครับ สีขาวไม่สนครับก็กินโคนเข้าไปดังมับนะครับ เทพเอก็เอาเบี้ยกินขึ้นไปไล่ม้าม้ามีปัญหาครับ ม้าสีขาวก็โยกขึ้นไปโอ้โหมีจังหวะลูกคาดหรือเปล่าไม่รู้นะครับโยกขึ้นไปจับกินเบี้ยนะครับ เทพเอนะครับทำไงต่อครับเอาเรือมาผูกเบี้ยไว้ก่อนนะครับ เบี้ยตัว ตัวจุดอ่อนครับไปกินหน้าแรงก็ได้นะครับจังหวะนี้นะครับสีขาวก็ มาลุมกินเบี้ยนะครับโอ้โหต่างต่างคนต่างแลกหมัดนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็ฝีมือไม่ถึงนะครับบางทีก็ไม่สามารถอธิบายแต้มได้นะครับ ได้มากมายครับสีดำนะครับเทพเอก็เอาเบี้ยหงายนะครับกินถอยกลับมานะครับ ครับ สีขาวก็เอาบี้เอามากินเบี้ยโอ้โหแลกหมัดกันไม่ยอมเสียกันฟรีๆแม้แต่ตัวเดียวนะครับ ครับจังหวะนี้นะครับเทพเอลากเรือขึ้นไปนะครับ รุกไปหนึ่งทีนะครับปักเข้าไปหนึ่งดอกครับ สีขาวก็ต้องถอยเรือถอยขุนกลับไปนะครับ ครับถอยกลับไปสีดำเทพเอก็เสริมโคนขึ้นมานะครับ สีขาวเลือกที่จะเดินขุนครับหลบไปอยู่ทางด้านปีก ปีกขวานะครับเพื่อจะเอาเรือให้เชื่อมถึงกันและเอาเรือมาใช้งานได้ครับจังหวะนี้ครับ เทพเอไม่ปล่อยให้ คู่ต่อสู้ลอยนวลนะครับเอาเรือมากดดันอีกแล้วนะครับ โอ้โหสีขาวก็ต้องหลบขุนอีกครับโอ้โหโดนกดสองข้างไม่ไหวจะเคลียร์นะครับ จังหวะนี้นะครับ เทพเอก็ถอยเบี้ยหงายกลับมานะครับ ถอยกลับมาแล้วก็คู่ต่อสู้ก็เอาเรือมากดบ้างครับกดม้ากดเรือนะครับ จังหวะนี้เทพเอโยกเรือหนีครับนะครับไม่อยากแลกเรือด้วยนะครับ สีขาวเสริมโคนขึ้นมานะครับ ต่างคนต่างแลกกันที่จะบุกนะครับจังหวะนี้นะครับเทพเอก็ส่งเบี้ยหงายนะครับตัวแสบขึ้นไปนะครับก็ดูจากรูปหมากแล้วนะครับก็ไม่ได้เสียเปรียบได้เปรียบกันมากมายนะครับมี ฝั่งหนึ่งมีเม็ดฝั่งหนึ่งก็มีเบี้ยหงายนะครับสีขาวเดินเรือมากั้นคลองไว้ก่อนครับ เทพเอทำไงต่อครับเดินเรือมาจับม้านะครับถ้าม้าเดินออกไปครับเรือด้านหลังจะขาดนะครับ สีขาวเอาเรือออกคลองครับจะเข้ามาโจมตีบ้างนะครับในตำแหน่งนี้ครับเทพเอจะทำเยี่ยงไรนะครับเดินเรือโอ้โหเดินโคนครับ เดินโคนไปไล่จี้ม้าจุดอ่อนนะครับ จังหวะนี้ครับสีขาวลุกปักไปหนึ่งดอกครับ แล้วก็ไม่ได้บอกว่าเป็นเพื่อนกันครับในตำแหน่งนี้ครับเทพเอกระเด้งกระดอนหนีขุนไปยัง ฉุละหุนะครับจังหวะนี้สีขาวก็โยกเรือ ถอยเรือไปหนึ่งตาครับจับกินม้านะครับม้าดำมีปัญหาอีกแล้วนะครับม้าดำก็โยกขึ้นไปนะครับโอ้โหต่างคนต่าง ที่จะเข้าโจมตีซึ่งกันและกันนะครับ จังหวะนี้ม้าสีขาวเป็นจุดอ่อนครับ สีขาวก็เลยเดินเรือมาผูกม้าไว้ก่อนครับม้าจุดอ่อนจังหวะนี้โดนเทพเอเอาเบี้ยหงายไปไล่นะครับโอ้โหต้องเสียตัวหนึ่งแล้วมั้งครับ สงสัยนะครับในจังหวะนี้ครับ สีขาวก็เลือกที่จะโยกม้าขึ้นมาเลยนะครับยอมเสียเรือนะครับ นะครับ มีอะไรพิเศษหรือเปล่านะครับ แต่เทพเอไม่กินเรือฟรีนะครับ เดินเบี้ยหงายไปปักรุกครับโอ้โห ปักรุกตำแหน่งนี้ แม่เจ้ากล้วยทอดครับสีขาวครับต้องถอยขุนหลบลงไปนะครับ เทพเอนะครับไม่ใช้เบี้ยหงายกินนะครับแต่ใช้เรือลากไปกินนะครับลุกไปหนึ่งดอกนะครับ แล้วบอกว่าเป็นเพื่อนกันจังหวะนี้สีขาวหลบขุนครับ หลบขุนไปแล้วนะครับ เทพเอก็ยังไม่ยอมหยุดนะครับเดินเรือมาจับกินเบี้ยจับกินเม็ดนะครับเป็นจุดอ่อนจังหวะนี้สีขาว โมโหมากนะครับเอาม้ากินลุกได้เบี้ยตัวหนึ่งก็ยังดีนะครับ เทพเอดันขุนขึ้นไปติดม้าครับ ม้าก็ถอยหลังกลับมาอีกรอบนะครับลุกอีกหนึ่งดอกครับ แล้วบอกว่าเป็น แล้วไม่ได้บอกว่าเป็นเพื่อนกันนะครับในตำแหน่งนี้ครับหลบขุนไปครับหลบให้พ้นจากตารุกนะครับ สีขาวก็เลือกที่จะเดินขุนมุดขึ้นมานะครับ ก็ต้องเอาชีวิตรอดไว้ก่อนครับจังหวะนี้ครับเทพเอยังไม่หยุดแค่นี้นะครับโหเอาเรือไปลุกอีกนะครับ เหนื่อยใจจริงๆจังหวะนี้ก็ เลือกที่จะเอาเม็ดไปปิดบังไว้ก่อนนะครับ ยืดชีวิตตัวเองให้ได้มากที่สุดนะครับเทพเอม้ามีปัญหาก็ถอยม้าครับ ถอยม้ามาจับลุมกินเม็ดอีกนะครับ จังหวะนี้สีขาวหลบขุนไปเลยครับนะครับ เอาชีวิตรอดไว้ก่อนยอมเสียตัวครึ่งตัวนะครับเทพเอก็กินเม็ดเลยนะครับ จังหวะนี้นะครับมีการแลกม้าแลกเรือนะครับสีขาวไม่แลกด้วยนะครับเอาเรือมาลุกหนึ่งดอกนะครับหนึ่งทีนะครับ ขุนดำต้องจรลีหนีขึ้นไปนะครับ โดนรุกอีกหนึ่งทีนะครับโอ้โหเทพเอจะทำยังไงครับ หลบขุนไปอยู่กับโคนนะครับใต้โคนครับจังหวะนี้นะครับสีขาวก็ลุกตามมาลุกอีกหนึ่งทีนะครับ เทพเอก็เดินขุนไปติดเรือเลยเรือเจ้าปัญหาตัวนี้ก็ หมดทางนะครับจังหวะนี้ เสียสองติดนะครับ สองติดของสีขาวครับสีขาวจะทำยังไงครับเลือกที่จะเอาถอยม้าไปกินเรือนะครับ กินเรือตำแหน่งนี้ก็อ้าว เรือสีขาวอยู่กับใครครับโอ้โหคู่ต่อสู้ของเทพเอตัดสินใจผิดพลาดหรือเปล่าครับจังหวะนี้โอ้ม้าครับสามารถกินเรือได้อีกหนึ่งตัวนะครับ นะครับ กินเรือไปเทพเอก็ใช้เบี้ยหงายกินนะครับจังหวะนี้คุณครับคุณสีขาวมุดไปจะกลับกินเบี้ยฟรีนะครับ เทพเอก็ไม่สนนะครับอยากกินก็กินไปครับ เอาเบี้ยมาจับกินเบี้ยสองหนึ่งนะครับ จังหวะนี้สีขาวดันเบี้ยออกครับ ถึงไปรองเรือหนึ่งตัวแต่ก็ยังสู้ใจขาดจังหวะนี้นะครับ เทพเอเอาเรือกินลุกนะครับ แล้วคู่ต่อสู้ก็ยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้นะครับ สรุปว่าผลการแข่งขันในเกมนี้นะครับ เทพเอเป็นฝ่ายชนะไปนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้าครับ ก็จะนำเกมดีๆนะครับ มาให้ท่านได้ชมกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อี พี หน้านะครับ กราบขอบพระคุณนักกีฬาทั้งสองท่านด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ